สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการฆ่าตัดตอนเจ้าน้ำเพชรจากการเขียนแผนของ fucking ก้อยค่ะ นอกจากจะออกมาแฉนู่นแฉนี่แล้วอ้างว่าฉันมีหลักฐานแล้วยังมีการบังคับให้สาบาน ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะเจ้าน้ำเพชรยอมก้มหัวไปเลียตีนบักไหลขนาดนั้นเลยหรือไปฟังกันค่ะ
อยู่ในนั้นอยู่ในแชทนั้นมันเป็นชื่อของคุณชัดเจน ที่คุณไปเสี่ยมด่าแต่ด่าแม่ผม อยู่ในแชทนั้นที่คุยกับอียานนะ ถ้าไม่ใช่คุณผมขอโทษ และพี่ก็อย่าเล่าหรืออีกพี่อย่าพิมพ์พร่ำเพรื่ออย่าร้อนตัว พี่ก็พิมพ์มาง่ายๆแค่ว่าฉันสาบานว่าสิ่งที่ฉัน พิมพ์เนี่ย ไม่ใช่คนนั้น ถ้าฉันเป็นคนที่ไปคุยกับอียานขอให้ โคตรเง่าสักหลาดกูตาย ตายโหงตายหาว่าไปนะ ถ้าพี่ไม่ใช่นะถ้าพี่ไม่ใช่นะ ผมถึงบอกว่าถ้าผมด่าผิดคนผมขอโทษครับ แต่ถ้าพี่เคยมุดแชทไปหาอียาน พี่ก็ต้องยอมรับตรงนั้น โอเคไหมผมก็แมนๆอย่างนี้นะ เพราะผมต้องพูดเพราะมัน มีชื่อพี่อยู่ในนั้น ถูกต้องไหม ถ้าผมด่าผิดคนผมขอโทษ
เขาเป็นคนที่เป็น FC คุณแท้ๆนะคะ เขาไปเข้าไปในไลฟ์คุณทุกวันทุกวันทุกวัน อวยคุณเคย เข้ามาละลานดิฉันด้วยซ้ำเจ้าน้ำเพชรเคยมาคอมเมนต์ติ ดิฉันด้วยซ้ำไปในเรื่องเกี่ยวกับคุณเนี่ย แต่วันนี้อยู่ไม่อยู่คุณอ้างว่า คุณได้แชทได้เห็นแชทของฉันกับเจ้าน้ำเพชรหลังจากที่แชทของฉันเฟซของฉันเนี่ยโดนอี fucking ก้อยผัวมันเอากลับคืนไป และอี fucking ก้อยก็ไปบอกคุณว่า เห็นแชทของเจ้าน้ำเพชรกับดิฉันด่า fucking ก้อย ด่าคุณ เจ้าน้ำเพชรเนี่ยมาเอามาด่านู่นนั่นนี่มากมายก่ายกอง คุณยืนยันว่าคุณเห็นแชทนั้น เพราะฉะนั้นคุณจะมาขอโทษทำไมถ้าผมด่าผิดคน ถ้าคุณเห็นกับตาแล้วว่าเป็นเจ้าน้ำเพชร คุณก็ต้องแน่ใจสิว่าคุณด่าถูกคน ถ้าไม่ใช่พี่นั่นแปลว่ามันเป็นคนอื่นแต่อี fucking ก้อยบอกคุณว่าไอ้เนี่ยเป็นอวตารเจ้าน้ำเพชร คุณถึงออกมาเล่นงานเจ้าน้ำเพชรโดยที่ไม่ได้ถามอะไรเขาก่อนเห็นไหมทำไม คุณไม่ถามกันเองหลังไมค์ ออกมาด่าเขาก่อนอย่างนั้นแล้วเขาเป็นนกสองหัวแล้วถึงขั้นบอกว่าไม่ต้องมาพิมพ์อะไรมากมายไม่ต้องมาเร้าหรือนะแค่พิมพ์ออกมาว่าขอสาบาน ว่าไม่ใช่คนที่แชทคุยกับอียานแล้วด่ากูด่าแม่กู จากนั้นคุณก็แช่งชักหักกระดูกโคตรเหง้าสักหลาดไปถึงโคตรเหง้าสักหลาดของเขา แล้วคุณบอกว่าเป็นการท้าสาบาน เวลาที่คุณพูดว่าดิฉันบูลลี่เด็ก บูลลี่ลูกไอชิดว่าให้โดนข่มขืนจนตายทำไมคุณไม่ยกมาว่านี่เป็นการท้าสาบานบ้างล่ะเพราะเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันดิฉันไม่ได้แช่งให้ลูกไอชิด เหมือนกับคุณก็จะบอกว่าคุณไม่ได้แช่งโคตรเหง้าสักหลาดของเจ้าน้ำเพชรแต่คุณท้าสาบานเห็นไหมคะว่าความย้อนแย้งทุกอย่างเวลาคุณพูดออกมาเองเวลาคุณด่าคนอื่นคุณหยิบเอาสิ่งนั้นมาด่าคนอื่นแล้วพอคุณทำเองคุณบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้คุณอธิบายได้คุณเป็นคนประเภทไหนคะไหลมาไหลไปเหลวไหลไปเรื่อย คุณที่ทำเนี่ยคุณกำลัง ทำตาม ที่อี fucking ก้อยมันหึงหวงคุณและต้องการที่จะดีดผู้หญิงทุกคนรอบตัวคุณออกไปอีกไม่นานจากอีเจ้าน้ำเพชรก็จะเป็นอีโดโรจีค่ะ แล้วก็จะมี อยู่คนหนึ่งที่หน้าตาสวยๆหน่อย อาจารีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่จะอยู่ได้ก็จะเป็นอียาย79เพราะน่าจะงำเหงือกแล้ว <laughs> แต่คนที่พอจะมาแย่ง เอาความดึงดูดความสนใจ ของไอ้ไหลไปจากอี fucking ก้อยได้เนี่ยมันจะเขี่ยไปทีละคนสองคน แล้วในที่สุดข้างคุณจะไม่เหลือใคร ในขณะที่คุณจะไปคุกจะไม่เหลือใครค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแผนการโดดเดี่ยว คุณอย่างที่พยายามจะทำกับสาวิตรีให้สาวิตรีไม่เหมือนใคร เขาต้องการให้ ลูกชายนอกไส้เนี่ย พึ่งได้แต่เขาคนเดียวเขาก็ต้องถีบคนอื่นๆออกไปเพราะไม่เหลือใครจะพึ่งแล้วไปพึ่งพี่คนนั้นก็ไม่ได้ไปพึ่งพี่คนนี้ก็ไม่ได้ก็จะเหลือแต่ แม่ fucking ก้อยนี่เอง ที่จะต้องไปพึ่งพามต้องไปปรึกษา แล้วสักวันหนึ่ง fucking ก้อยก็จะบอกว่า ไอ้เนี่ยไอ้ลูกแก่เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้ มันได้ดิบได้ดีมันฟื้นตัวมาได้เป็นเพราะฉันเป็นคน วางแผนการเป็นคน กำกับว่ามันต้องทำอย่างนั้นมันจะต้องทำอย่างนี้ อย่างที่เคยไปบอกกับหลายๆคนว่า มียอดคนดูเยอะเพราะว่าฉันเป็นคนให้ข้อมูลเป็นคนเขียนบทเขียนสคริปต์ให้ว่าต้องพูดอย่างนั้นต้องพูดอย่างนี้ นี่แหละค่ะ อี fucking ก้อย จะพาลูกชาย โดดเดี่ยวเดินเข้าคุกอย่างเดียวดายโอ้ไม่เดียวดายสิมีอีตุ๋ยกับไอ้หนุ่มปังปี๊บเข้าไปด้วย <laughs> ไม่เดียวดายไม่เดียวดาย แต่นี่ดิฉันเอามาแจงให้เห็นและเป็นไปตามคำที่พูดไหมคะดิฉันพูดไว้ก่อนหน้าที่มันจะออกมาเล่นงานเจ้าน้ำเพชรว่าเดี๋ยวอีนี่โดนแน่ อี fucking ก้อยเล่นแน่เขี่ยแน่มันเขี่ยมาแล้วไม่รู้กี่ราย และวิธีการทำงานของมันเป็นแบบนี้ตามไปดูค่ะ ที่จริงแชทเนี้ยดิฉันเคยเอาให้ดูทีหนึ่งแล้วนะคะในกรณีเรื่องตีงูจีทนายที่ดิฉันบอกว่า ไอ้นาทีรีบมาหลังไมค์กับ fucking ก้อยทันทีแล้วก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้หมายถึงทนายตั้มแต่หมายถึงทนายสมเกียรติ แต่วันนี้ที่ดิฉันจะเอามาให้ดูอยากจะให้ดูวิธีการทำงานของอี fucking ก้อย ใครโทรไปบอกอะไรปุ๊บอีนี่จะจดค่ะจดโน้ตหมดเป็นลักษณะแบบ เลขาคนเคยเป็นเลขามาก่อนจดชวเลขจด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 ไว้แล้วก็จะถ่ายไปให้ ไอ้คนที่เล่าฟังว่านี่ฉันจดไว้แบบนี้นะคุณโอเคไหมที่คุณเล่ามานี่นี่นี่ตรงกัน และอี fucking ก้อยก็จะเอามาเล่าดิฉันต่ออีกทีนึง ก็เป็นแบบเดียวกันกับที่มัน brief งานให้ ไอ้ไหลขึ้นพูดทุกวันทุกวันนั่นแหละค่ะ มันไปช่องนั้นไปช่องนี้ไปถามไปอะไร แล้วก็แคปเอาไปบ้างจดเอาไปบ้าง เอาไปให้ไอ้ไหลดูว่าเย็นนี้จะต้องขึ้นไลฟ์พูดเรื่องอะไรเรื่องนี้หมายความว่าอย่างไรยังอะไรยังไงไปถามมาก่อนแล้วแนวทางการสู้คดีของธรรมรังสีเป็นอย่างไรดิฉันก็แนะนำไปว่ามันจะสู้ตรงนี้ ไอ้จุดที่บอกว่าสู้ด้วยสืบสวนสอบสวนไม่ชอบก็คือการค้นไม่มีหมายและจะไปเพื่อที่จะไปล้มกระดานว่า หลักฐานที่ค้นได้โดยการค้นไม่ชอบนั้นย่อมไม่ชอบไปตามการค้นด้วยเช่นกัน ซึ่งดิฉันก็ได้เคยบอกไปอธิบายไปเพราะลำพังไอ้ไหลกับ fucking ก้อยไม่ค่อยมีความรู้อะไรตรงนี้หรอกค่ะ มาคอยถามมาจากดิฉันนี่แหละ ตรงนี้แปลว่าอะไรตรงนี้จะแก้ยังไงตรงนี้คืออะไรยังไง ตอนที่มีคดีกับโชคชีวากร fucking ก้อยมาถามว่าเราจะแก้ตัวได้ไหมจะพ้นผิดไหมถ้าเราบอกว่าเราด่าไปเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มาเข้ามายุ่งกับคดีหลานซึ่งเรารักมากเป็นแก้วตาดวงใจ ดิฉันบอกว่ามันได้แค่บรรเทาโทษว่าเป็นการ เป็นโทสะจริต เป็นอะไรที่ ทำให้เราปึงปังออกไปในลักษณะนั้นแต่ถามว่า จะยกฟ้องไหมไม่ยกค่ะ แต่บรรเทาโทษได้ ซึ่งดิฉันก็บอกไป แล้วก็เคยบอกไปว่าถ้าถึงที่สุดแล้วรับสารภาพแล้วทุกอย่างก็จะดรอปลงมาทั้งหมด รับสารภาพแล้วก็บรรยายไปว่าทำไมเราถึงได้มีอารมณ์อย่างนี้เพราะอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะบรรยายประกอบคำรับสารภาพได้ อี fucking ก้อยก็เอาไปบอกไอ้ไหลให้ทำตามนั้น เดี๋ยวจะมีคลิปที่มันบอกว่า มันมั่นใจว่าถ้าสู้กับโชคทิวากรมันชนะแน่แต่มันเลือกด้วยความเป็นมนุษย์ของมันที่จะยอมรับความผิดโทไอ้สันขวาน จริงๆนะคะไอ้แม่ลูกกำมะลอคู่นี้ มันเป็นผู้สืบสันดานกันมาจริงๆค่ะ เป็นเรียกว่าเป็น ถ้าเป็นคนวัยเดียวกันเราจะบอกว่าเป็น เนื้อคู่ตุนางานสมควรที่จะเป็นผีเน่ากับโลงศพอยู่ด้วยกัน